หม้อหุงข้าวรุ่น CR-011 เป็นหม้อหุงข้าวราคาถูกแต่คุณภาพสุดยอดเลยของแบรนด์ไทย ครับผม เป็นหม้อหุงข้าวที่ไม่กี่รุ่นนะที่ราคาถูกแต่ว่าข้างในเนี่ยมันเคลือบเทฟลอนเลยนี่แล้วก็รับประกันหนึ่งปีด้วย ส่วนของที่เขาให้มาครับผมก็ตามสูตรของหม้อข้าวทั่วไปนี่ที่ตก อ่าตวงข้าว แล้วก็ทัพพี สาย เนี่ยส่วนไฮไลท์เลยเนี่ย เคลือบเทฟลอน บอกเลยเลยว่าราคาแบบนี้มีไม่กี่รุ่นหรอกที่เคลือบเทฟลอนครับ
นี่แบรนด์ไทยนะ
เรียกว่าเป็นของแบรนด์ไทยแต่คุณภาพเนี่ยสุดยอด แล้วแถมยังรับประกันหนึ่งปีด้วย ครับผม ไปหาสั่งกันได้ครับหน้าโปรไฟล์
กดสั่งซื้อตอนนี้เก็บเงินปลายทางที่ร้าน Maryong